สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง prapai2 สังกัดหน่วยธนัน167 สำนักงานคุณสุพจน์อารยศิลปาธร จังหวัดอุดรธานี อาชีพปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูคศ3โรงเรียนบ้านนาจาร อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ดิฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับคุณวุฒิ Off The Year จำนวนรายอันดับ 1 ภาคประเทศไทย ซึ่งคุณวุฒินี้ดิฉันได้พิชิตมาถึง 4 ครั้งติดต่อกัน จนทำให้ตัวดิฉันได้ถูกรับคัดเลือก เป็นตัวแทนดีเด่นครบวงจร 2 ปีซ้อนติดต่อกันจากสำนักงานคปภ.ทั้งนี้ดิฉันขอขอบพระคุณบริษัท AIA ที่ให้สิ่งดีๆและความมั่นคงกับตัวดิฉันและครอบครัว ขอขอบคุณ คุณสุพจน์อารยศิลปาธร เจ้าของสำนักงาน AA จังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณร้อยโทมนูญ ณเลย ผู้จัดการหน่วยธนัน167 ที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการออกขายและการบริการลูกค้าด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณทีมงานทัพนาคราช AA จังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณสามีและลูกที่คอยให้กำลังใจและทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่มาโดยตลอด และที่ขาดไม่ได้ ดิฉันขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้มอบความไว้วางใจให้กับตัวดิฉันจนมีวันนี้ สำหรับแง่คิดในการทำงาน ดิฉันคิดว่างานทุกอาชีพมีจุดดีและจุดเด่นในตัวของมันเอง ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่จะทำผลงานนั้นให้ออกมามีคุณภาพและประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกท่าน สู้ๆค่ะ